เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงมีเพื่อนใช่ไหมครับน้องมีเพื่อนไหมฮะมีไหม
ค่ะ มีใครไม่มีเพื่อนคบคะ
มีเพื่อนไหมครับ ใครไม่มีใครคบบ้างครับยกมือขึ้นหน่อย
แบบไปคนเดียวเลยปัจเจกนะคะอยู่คนเดียวตัวคนเดียวมีไหมคะ
มีด้วยเหรอ คนที่ไม่มีใครคบก็ไม่เป็นไรนะครับตัวเองก็ถือว่ามากับคน
ค่ะ คบตัวเอง
มาครอบครัวก็ได้นะครับแต่ว่าใครที่มีเพื่อนนะครับหรือว่ามีคนที่สนใจในเรื่องของวิทยาศาสตร์นะครับยังไงก็อยากจะให้มากันเยอะๆนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วปีหนึ่งก็มีครั้งหนึ่งเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เนี่ยนะฮะมันก็เปลี่ยนแปลงไปทุกวันนะครับวันนี้เนี่ยเราบอกว่าล้ำสมัยแล้ว พรุ่งนี้มานะครับอาจจะมีอะไรที่มาลบล้างสิ่งเก่าๆนะครับให้มันหายไปได้แล้วก็ล้ำสมัยมากขึ้นอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องติดตามตลอดเวลาแล้วก็อัปเดตตัวเองตลอดเวลาด้วยเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
หลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมันไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้
ค่ะ
รู้แค่บางอย่างที่เราใช้อยู่ทุกวันแต่จริงๆแล้วผมว่ามันควรจะรู้เอาไว้บ้างก็ดีนะครับนอกจากจะได้เรื่องของความรู้แล้วนะครับยังได้เรื่องของความสนุกสนานด้วยนะครับแต่กี้นี้เราก็ได้ไปตามบูธต่างๆนะครับรุจก็จะเห็นบูธต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับก็จะมีบูธที่สนุกๆเยอะนะครับที่ไม่ได้ให้แต่ความรู้อย่างเดียวนะครับก็มีเรื่องของ
ค่ะ
ความรู้ด้วยมีความสนุกสนานด้วยนะครับแล้วก็ได้ไอเดียใหม่ๆด้วยนะครับเพราะอย่างนั้นยังไงก็อย่าลืมนะครับพาเพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆนะครับหรือว่าถ้าเป็นแก๊งแฟนคลับของรุจนะครับก็อาจจะเป็นหลานๆนะครับหรือว่า
ไหนคะ แก๊งไหนคะ
เหลนๆนะครับก็ลองพามาดูนะครับก็อาจจะได้อะไรใหม่ๆมากขึ้นนะครับดีไม่ดีผู้ใหญ่นั่นแหละที่อาจจะต้องการความรู้มากขึ้นด้วยนะครับ
นี่ ใช่แล้วนะคะเพราะว่าบางท่านอาจจะคิดว่าโหเราอายุเยอะละนะเรียนรู้ไม่ได้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยความรู้อยู่รอบตัวเรา
จริงๆ คืออย่างสมัยก่อนเนี่ย
นะคะ
สมัยที่รุจเรียนอยู่นะครับเราเรียนวิทยาศาสตร์เราคิดว่าเราเก่งแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เรามั่นใจแล้วว่าความรู้ในตอนนั้นเนี่ยเราค่อนข้างใช้ได้แล้ว พอมาเจอเด็กสมัยนี้
กลายเป็นให้น้องสอนด้วยวันนี้ไปเรียนอะไรมานะคะ
พูดอะไรเรา ก็ไม่รู้เรื่อง ถูกต้อง คือแค่เอาง่ายๆว่าคิดเลขแบบง่ายๆเนี่ยบางทีเราอาจจะคิดตามเด็กไม่ทันก็ได้
ใช่เพราะว่าเขา
เพราะฉะนั้นนะครับฝากไว้นะโดยเฉพาะตรงนี้นะครับ
อันนี้แฟนคลับเหรอคะ หรือว่ามุมนู้นคะ
ก็ส่วนหนึ่ง
อ๋อแต่คะอาขอเสียงแฟนคลับคุณรุจนิดหนึ่ง โอ้โห โอ้โห แก๊งนี้มาแก๊งเดียวพอละ
ส่วนน้องๆเด็กๆทุกคนนะครับที่อาจจะเรียนอยู่แล้วนะครับเขาเรียกว่ามีการอัปเดตตัวเองอยู่แล้วนะก็อยากจะให้เก็บเกี่ยวความรู้ไว้มากขึ้นด้วยนะครับเพราะว่ามันก็สำคัญเหมือนกันแล้วยิ่งใครที่อยากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ในอนาคตนะครับหรือว่าอยากจะมีโอกาสที่จะไปแบบไปค้นคว้าหรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เนี่ยยังไงก็ต้องมาศึกษาให้เยอะเข้าไว้เลยครับผม
ค่ะ ค่ะ ใช่นะคะก็ต้องมาเรียนรู้ค่ะนะเหลือเวลาอีก5วันสุดท้ายเท่านั้นเองค่ะกับงานดีอย่างนี้ปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองกับงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีประจำปี 2555 เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะประจำปีของเราเลยก็ว่าได้ค่ะเดี๋ยวเราให้คุณรุจฝากผลงานดีกว่าเพราะว่าบางคนบอกอย่างแฟนคลับอย่างเงี้ยติดตามผลงานไปเรื่อยเลยผลงานอะไรที่กำลังจะมีเร็วๆนี้บ้างคะ
ก็กำลังทำอัลบั้มใหม่อยู่
ค่ะ
นะครับก็คิดว่าน่าจะประมาณถ้าไม่ใช่เดือนหน้าก็คงจะถัดไปอีกเดือนหนึ่งได้ฟังแน่นอน
ค่ะ ตอนนี้ตัดผมต้อนรับอัลบั้มใหม่เลยไหมคะ
จริงๆตัดผมต้อนรับ สำนักวิทยาศาสตร์มากกว่า
โอ้โห ปรบมือ
โอ้โห
เป็นไง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแต่ว่าจริงๆผมว่าเรื่องของการทำสีผมมันก็ยังเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่า
ปากหวานเนอะ ค่ะ เกี่ยว
ทุกเรื่องที่อยู่ที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์มันเกี่ยวกับตัวเราเสมอนะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็อยากให้ทุกคนฝากไว้แล้วกันนะครับฝากไว้แล้วกันแล้วก็อย่างหนึ่งคือถ้าใครที่มาแล้วก็มาอีกได้นะถูกไหมถูกไหมใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่นะเรียนรู้ได้ตลอดเวลา
ถูกต้อง
นะคะมาแล้วหมายความว่างานของเราฟรีด้วยไม่ต้องเสียสตางค์ได้ความรู้กลับบ้านได้ความบันเทิงแล้วเดี๋ยวมีของแจกให้ด้วยนะคะมากระทบไหล่คุณรุจเลย
ครับ ก็รออัลบั้มใหม่ครับแล้วก็ตอนนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้ว
นะคะ
<laughs> วันนี้ไม่ได้ร้องเพลงครับ อะไรนะฮะ
ค่ะ งานพิธีกรน้องเป็นแฟนคลับพันธุ์แท้บอกพี่รุจลืมบอกงานอื่นอีก
พิธีกร น้องบอกแทนพี่ได้ไหม
พี่รุจมีผลงานอะไรบ้างคะ
ก็เดี๋ยวก็วันอังคารนะครับนี้ก็จะมี
ค่ะ
จัดพิธีกรนะครับในรายการ Live at G นะครับช่วง 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่ม นะครับตอนนี้ก็ คิดว่า บอกได้ว่าอาทิตย์นี้วันอังคารแต่อาทิตย์ต่อๆไปนะครับก็ไปลุ้นเอาเองแล้วกันไม่รู้วันไหน
เราต้องคอยเกาะติดเลยนะคะใครเป็นแฟนพันธุ์แท้นะติดตามผลงานคุณรุจได้นะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราให้คุณรุจไปเบรกกันก่อนละกันแต่ว่าแน่นอนเดี๋ยวปีหน้ากลับมาเที่ยวงานเราอีกแน่นอนนะคะตอนนี้ขอเสียงปรบมือคุณรุจเดอะสตาร์ด้วยค่ะ
ก็ไม่รู้ ใช่ครับผม